เพื่อนๆสังเกตไหมคะแท้แด สวัสดีค่ะ พบกับรายการ MuminiStory นะคะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะแท้แด เรามีอะไรมาอวดนะคะ วันนี้เราไปได้ ไอ้เจ้ากำไลสีเหลืองนี่มานะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าไอ้เจ้ากำไลสีเหลืองนี่คืออะไร แล้วมันมีพลังงานอะไรที่จะช่วยเราในด้านไหนเนาะ เรามาดูกัน ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ บางคนบอกว่ามันคือหยกนะคะ ไม่ใช่หยกนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำใสๆข้างในนะคะ ไม่ใช่น้ำนะคะ จะเป็นแบบซากพืชซากสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ซิทรินนะคะ ซิทรินจะเป็นหินจะมีน้ำหนักมาก แต่ตัวนี้นะคะเบามากๆเลยนะคะ เฉลยนะคะก็คือไอ้เจ้าตัวนี้คือ อำพันนะคะ ซึ่งเจ้าตัวอำพันเนี่ยนะคะ เขาเกิดจากยางไม้ แล้วก็พวกซากพืชซากสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะ ทับถมกันเป็นเวลา หลายพันๆปีนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะพบเจอในแถวทะเลบอลติกนะคะ แล้วก็โซนที่เป็นประเทศ ยุโรปตะวันออกนะคะ ลิทัวเนีย โปแลนด์นะคะ ซึ่งเขาจะดังมากๆในอุตสาหกรรมอัญมณีที่โปแลนด์ก็คืออุตสาหกรรมอุตสาหกรรมของ อำพันหรือว่า amber นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า amber นะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ชาวกรีกโบราณก็จะนิยม ใช้นะคะ เป็นเครื่องรางสำหรับเด็กนะคะ ไอ้เจ้าตัวอำพันเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะ เขามีหลายสี เขามีทั้งสีเขียว สีน้ำเงินนะคะ แต่ที่หายากก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ และก็ไม่ค่อยมี สีเขียว ส่วนสีเหลืองนะคะ เขาจะมี หลายเฉดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเฉดเชอรี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะคือเฉด honey นะคะ แล้วก็จะมี สี เป็นสีขุ่นๆนะคะ มันก็จะเกิดจากการอากาศ ที่ยังอยู่ในนี้นะคะ ทำปฏิกิริยากันนะคะ ทำให้เกิดสีขุ่น ซึ่งเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ไอ้เจ้าตัวสีขุ่นเนี่ย เขาจะลักษณะคล้ายๆกับ หยกน้ำผึ้งเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ หยกมันจะหนักกว่านี้นะคะ ที่การใช้หรือว่าความเชื่อนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น ใช้กับความเชื่อมีพลังงานในการถ่ายเท เกี่ยวกับสุขภาพหลังจากคนที่หลังจากผ่าตัดนะคะ จะบ่งบอกสุขภาพของคนใส่ได้นะคะ หาก คนที่ใส่อำพันนะคะ จะคล้ายๆกับคนที่ใส่หยกของคนจีนเนาะ ก็คือจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสุขภาพเราดีหรือว่าอำพันเราใส่ไปแล้วมันอาจจะใสหรือว่าจะขุ่นนะคะ ก็ให้สังเกตว่าตอนนี้เราสุขภาพดีไหมนอนน้อยไหม หรือว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า หากอำพันขุ่นนะคะ เราก็สามารถใช้คริสตัลคอร์สในการเคลียร์พลังงาน หรือว่าใช้ในการนั่งสมาธิได้นะคะ เขาจะซึมซับพลังงานที่เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ แล้วก็ขจัดพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ และก็มีความเชื่อด้านในการทำให้เกิดความมงคล เกิดความมั่งคั่งนะคะ เกิดความอุดมสมบูรณ์กับคนที่ใส่นะคะอ่าแล้วอันนี้นะคะ ไซส์นะคะที่เรามีมาให้เพื่อนๆดูก็คือไซส์ สิบสอง มิลนะคะ อีตัวนี้ สิบสอง มิลนะคะ เราได้มาที่เม็ดละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้จำนวน สิบสอง เม็ดนะคะ เพื่อนๆก็ลองนับดูนะคะ อันนี้นะคะ คือใครที่พกไว้นะคะ เป็น เอ่อ เครื่องประดับ แล้วก็เป็นเครื่องรางในตัวนะคะ ดีนะคะ จะดึงพลังงานที่ดีๆ good vibe หรือว่า good inspiration มาสู่ตัวเรานะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เวลาเรานั่งสมาธิเราสามารถใส่นั่งสมาธิได้เนาะ แต่ตัวนี้นะคะ เจ้า เอ่อ AMBER หรือว่าอำพันเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ หรือเวลาเราสวมให้ระวังนะคะ เพราะว่าเขาสามารถขีดข่วนได้เป็นรอยได้นะคะ และการทำความสะอาดก็คือการชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดนะคะ ในการ test นะคะ เขานิยม test ในน้ำเกลือกันนะคะ เวลาจะ test ว่าอำพันเป็นของแท้หรือว่า ของปลอมนะคะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรซิน ตัวเนี้ยถ้าเอาอำพันของแท้นะคะ ไปไป test ทิ้งลงในน้ำเป็นน้ำเปล่าแล้วเขาจะจม แต่ถ้าทิ้งลงในน้ำเกลือน้ำที่ผสมเกลือนะคะ เขาจะลอยนะคะ ซึ่งโมเลกุลเขาจะเบามาก ตัวอำพันเนี่ยสามารถจุดไฟติดนะคะ ระวังนะคะ ถ้าไปโดนไฟเนี่ย ไฟอาจจะติดแล้วก็แบบเปื่อยทำให้รูปทรงของเขาเสียไปนะคะ เคยเห็นไหมคะว่าน้ำหอมบางตัวเขาจะนำอำพันเข้ามาใช้นะคะ หรือว่ากลิ่น amber นะคะ เอาเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอม แต่เรายังไม่ได้ลองว่าเวลาเอามาเผาไฟแล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราทำเอง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเครื่องประดับเนาะ เดี๋ยวถ้ามี amber ที่เป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูในคราวหน้านะคะ วันที่เราไปดูนะคะ เขาจะมีอำพันโปแลนด์ อำพันอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็เราตอนนี้เรากำลังสั่งซื้ออำพันที่เป็นอำพันที่มีสีเหลืองนะคะขุ่นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัวนั้นเราซื้อมาจากลิทัวเนียนะคะ ตอนนี้กำลังขนส่งอยู่ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงยังไงเราจะมารีวิวอีกทีนึงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการได้ชมอำพันนะคะ ส่วนใครต้องการสั่งซื้อหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ให้ inbox เข้ามาทาง YouTube ของเราได้นะคะ หรือว่าขอให้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีว่ารางวัลแจกพวกนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ส่วน อี พี ต่อไปจะมีเครื่องประดับหรือว่าเครื่องรางอะไรมานำเสนอเพื่อนๆก็คอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ